ก็สวัสดีคนดูกันทุกๆคนกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเกม STUMBLE GUYS นะครับทุกคนฮู้ฮู้ มา วันนี้เราจะมา <laughs> ทำภารกิจนะครับ จะเปลี่ยนตัวละครดีดีป่าวะ STUMBLE GUYS ยังไม่มีเนาะ อันนี้คืออะไรอันนี้เติมนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวละครเราไปเล่นกันดีกว่ารอบนี้เราตัวผู้หญิงไปเล่นเลย เอ้ยเอาเป็นตัวนี้ดีกว่า เออรับ skin ฟรีเหรอ สุ่มไปเลย STUMBLE GUYS ได้ตัวละครใหม่ปะ เฮ้ยได้ตัวใหม่ สวยหายากด้วย ได้ตัวหายาก โอ้โห เอาตัวนี้ไปเล่นเลย เปลี่ยนทันทีทันควัน เดี๋ยวนะรับของกันก่อนนะฮะก่อนที่เราจะไปเล่น ฟรีเหรอ เอาอันนี้ละกัน ตกลงโอ้ยเกมนี้แจกว่ะ แจกจริงแจกจริง อ๋อหอมาพอดี โอ้ my god จ้า
เพิ่งมีเวลาได้สอน
โอ้ my
เราทำอะไรไปบ้างแล้วอ่ะ
มามาด้านไหนดี
อาทิตย์เลือกสอบโยคิวแล้วล่ะสิ หยุด ไม่ไม่หยุด
โอ้
มันก็ต้องตามอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าถ้าไม่เสร็จก็สอบโยคิวไม่ได้ ต้องสอบ
โอ้ my ตรงนี้นี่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  เอ้ยจะตกอ๋อนี่นี่นี่เอ้ย ตกเฉย
เดี๋ยววันนี้สอนสองเรื่อง บี โอ คิว กับ Factory จำได้ไหม
นี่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 
เพราะว่า ห้องหนูอ่ะมันต้องสอบมาตรฐานวิชาชีพด้วย มีมาตรฐานวิชาชีพมีทักษะประมาณราคา
เอ้ย
โอ้โหมันทุบแรงจังวะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ฮึบ ไปไปไปชนะชนะ เอาเรื่องว่ะ
อาทิตย์หน้า ตอนเที่ยงเลิกจากวิชาฝึกไปคุณเรียนอะไรต่อไหม
ไม่มีครับ
อ่ะไม่ได้คุณสอบ
อ้าว
ไม่เป็นไรอ่ะเรียนเรียน ก่อนก็ได้แล้วก็เดี๋ยว
ไปฮะไปโอ้โหชุดสวยวะตัวนี้ชุดโคตรสวยอะ มาลิตาโปนี่ตกมาละ
ไปที่เป็นสัปดาห์สอง ถึงจะนับสอง
หนิ่ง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 
อะไรนะ
เฮ้ยคนยังไม่ชนะเลยว่ะ
ไม่ฟังนะเนาะ จัดการเลยนี้เนี่ย
หนิ่งกัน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 นิ่ง ขออีกไม่กี่คน ขออีกสามคน
เกมนี้จัดการได้เลยใช่ไหม
โอ้ my god
สู้ไม่ไหวแล้ว
เริ่มโหดแล้ว มามาต่อมาต่อ ด่านต่อไปด่านอะไรวะ โอ้โหด่านนี้อย่างยาก หนิ่งกัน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 อึ๊บ
ลองกรอกดูฟิลกันเคยกรอกไปแล้วตอน
ไอ้มันว่าผมระวัง
จำได้ไหม
จำได้ครับ
จำได้ว่า
จำได้ว่า
จำจำได้ว่า โอ้ โอ้ my god
เออการ
ว่า
ไอ้เหี้ยกูตายแน่เลยแบบนี้
ทำไมแป๊บนึงแป๊บนึงอึ๊บ
กูจะเปิดปืน
สวยชนะชนะ
ปืนคาป้อมเลย
เอาเรื่องโคตรง่ายอ่ะคนดู
โอ้โหเราจะปืนคาป้อมเลย
นึกว่าตายละ
เลิฟเหรอลูก
รอบนี้เราได้ที่หนึ่งแน่คนดู เอาเรื่อง
แม่ป้อมเลย
น่าดูดิ เออว่ะ
ตัวมึงมาตีป้อมไหม
เมื่อกี้สี่สิบองศามาดูรอบนี้
สี่สัตว์เลย นี่ของปลอมไม่เลยนะบอกไอเลน
เฮ้ย เฮ้ยนี่เมื่อกี้มันค้าง สามเจ็ด โอ้โห แต่ตรงนี้ร้อนมากเลยไอเดเดเดมข้างบนร้อน
ไก่เอายังไก่เลย
ใกล้แล้ว อันที่สองแล้ว
มันถึงมันถึงอีวีแล้วถึงสอง
ใช่เหรอ
ไม่รู้อะ ถึงถามเลย
แรงถ้าขึ้นแรงทองพวกมึงเล่นกับกูได้แล้ว ด่านต่อไปโอ้โหด่านนี้อย่างยาก ยากจัด มันเล่นกันโหดจังวะ
อุ้ยอีหล่อนโยก ไม่ตัวเก่า
ไปครับลุย let's go
ไอ้ก็ไม่ได้
ฮะ
ไอ้ตัวอะไรเนี่ยบาดัง
ไอ้เจอมึงไม่ได้เอาของซับใช่ไหม
บาดังมันสำหรับกูว่ามันกระจอกนะ เออบาดังอะตัวบางจัดเลย โอ้ยระเบิดตอร์ปิโดมา ระเบิดตอร์ปิโดโอ้ยเชดเชด ระวังระวังระวังโดนระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิด โอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด กูแพ้ว่ะตอนนี้กูแพ้มันเอาชนะแค่คนเดียวเฮีย เฮ้ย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 กูแพ้ยังไงกูก็แพ้
ไม่รู้อะ
เล่นยากชิบหาย เฮ้ยกูรอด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  กูรอดกูบอกแล้ว
เฮ้ยแบงค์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 
กูรอด กูรอด <laughs> เชี่ยโง่ เชี่ยมันจะเอากับกูว่ะ ตัวนี้มันจะเอากับผมอ่ะ มาดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบไปชนะนะเว้ย มาดีมา สวย ต้องได้ที่หนึ่งดีตอนนี้ ตกรอบได้ไงอะ โอ้โหมีคนชนะว่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ชนะ ผมได้ที่สองดีงั้นนะ น่าจะเป็นประมาณนั้น กดรับของให้หมดอะเยอะจัดเลย ตัวใหม่ทำผมแสบจัด
ฮะเดือนนี้เหรอครับ ยี่สิบสาม
<laughs>
ตกไปสิบหก เฮ้ย
ต่อต่อต่อ
นี่
มาเล่นต่อเล่นต่อ
ไม่ได้
จะจบยังไงสิ ยังไม่จบ โอ้ my god โอ้ shit โอ้ shit
โอ้ยใครไปตุ๋ยป้อมอ่ะ ตีตีเลยตีเลยพวกมันอยู่ที่มึงเลย
โอ้
สวยแข่งด้วยไอ้เหี้ย้
โอ
พวกมึงไปรักตุ๋ยป้อมมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
โอ้ ไป
ไอเรื่องซ้าย
ไดโนเสาร์มาวะเฮีย
แล้วก็อีกว่ะ กูเยียกูไม่จำเป็นต้องมีเก้าอี้อ่ะ
กูว่ากูแพ้ว่ะ อุ้ย
ครับผม
โอ้โห
เฮ้ยระวังอย่าบ่งตรง
โอ้กูตาย โอ้ เหี้ยเล่นยากอย่างวะ โอ้โห กูแพ้อีกแล้ว กูแพ้กูแพ้ แพ้
โอ้โหว่าแล้วทำไมแมทไม่เข้า
ทำไม ตันหมด แพ้ว่ะคนดูรอบนี้
เป็นวิชา เขาสอน
ใช่เหรอเขาเขาสอนได้ไหมวิชาแบบเนี้ย
เขาสอนได้เขาก็เขาก็สอนวารสารคุณไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับอาจารย์อาจารย์มีนสอน
ชื่อ
ปีที่แล้วก็เป็นปีที่แล้วก็เป็นของเขา แต่ว่าอาจารย์เบียร์เขาเบียร์สอน
ช้อปปี้เทศกาล
รอหวานรอ
มาครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้า See you.
เคยนอนกะขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้โห
Let's go.
รัฐพล รัฐพล
ที่เราไว้สัปดาห์